โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีในส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนเอ้ยไม่ใช่วันลอยกระทงนั่นเองนะครับที่อัปเดต เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับในส่วนวันนี้ช่วงสายๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการเก็บโทเค็นในส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนอีกรอบนึงแล้วกันนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูในส่วนกิจกรรมตรงนี้ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมท่าทางกันก่อนนะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าทางเต้นท่าทางผีนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปดูนะครับก็อยู่ในส่วน ตู้สุ่ม แปดทีนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ skin ปืนนะครับผม แม็กซิบนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็น skin ปืนตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมก็จะเป็นสีม่วงออกทองทองนะครับมีหัวกะโหลกนะครับตรงด้ามจับนะครับนี่ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนตู้สุ่ม แปดทีนั่นเองกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายนิดเดียวนะครับผมนี่เราติ๊กอันนี้ออกเฉยๆปึ๊บแบบนี้นะครับปั๊บเรียบร้อยก็เริ่มต้นที่เก้าเพชร นะครับผมแล้วก็ ยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าเก้าประมาณนี้เลย นะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้ของรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับนี่ก็จะมีท่าทางกับ skin ปืนนั่นเองนะครับคร่าวๆเนาะแล้วก็ มีประมาณนี้แหละที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับลอยกระทงสองห้าหกห้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อันที่สองนะครับผมในส่วนปฏิทินของฟรีนะตอนนี้แบนเนอร์หลุดมาละนะครับก็จะมีวันที่ห้าพฤศจิกายน login พาเป็ดไปลอยกระทงนั่นเองนะครับก็คือเป็น skin กระเป๋าฟรีอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ login ในวันที่ห้านะครับ login วันที่ห้านะรับกระเป๋าไปเลยนะครับเลเวลสามนะครับเลเวลหนึ่งเป็นแบบนี้นี่เล็กๆแบบนี้เลยเลเวลสองนี่ นะครับตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เลเวลสามก็จะมีแบบนี้นี่โอเคเนาะครับทีนี้มีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวพี่กลับมาที่แบนเนอร์นะครับแล้วก็วันที่สี่นะครับก็จะเป็นภารกิจแรงศรัทธาล่าโทเค็นนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือมีให้เก็บโทเค็นในวันที่เอ่อวันที่สี่นะครับวันที่สี่พฤศจิกายนก็คือ login เข้ามารับหนึ่งโทเค็นเล่นกับเพื่อนหนึ่งโทเค็น อ่ากำจัดศัตรูห้าศัตรูนะครับผมอีกหนึ่งโทเค็นนะครับเล่นครึ่งชั่วโมงนะครับผมหนึ่งโทเค็นแล้วก็เล่นครบหนึ่งชั่วโมง อีกหนึ่งโทเค็นนะครับก็คือเป็นภารกิจรายวันรับวันละห้าโทเค็นนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนก็คืออันแรกเลยก็จะเป็นชุดตัวนี้นี่เป็นชุดผู้ชายนะครับผมอ่าชุดผู้ชายทำไมไม่มีโลโก้ตรงนี้วะ โอเลวันเป็นแพ็คอ๋อของผู้ชายของผู้ชายนะมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนั่นเองนะครับโอ้โหทรงผมอย่างเฟี้ยวนี่เป็นไง ทรงผมประมาณนี้ใช้ยี่สิบโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นพุไฟนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับผมนี่เป็นรูปหอยนะครับเป็นเหมือนแบบ ice wall เป็นเป็นรูปเอาทรายมาปั้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีสาหร่ายแล้วก็เปลือกหอยนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีปลาดงปลาดาวนะครับนี่ นะครับไอวอลฟรีถาวรเลยนะครับใช้สิบโทเค็นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นไม้เบสบอลเนาะนะครับนี่ โอ้โหเท่ดูเอฟเฟกต์เด้ นี่เอฟเฟกต์แบบเหมือนมีปลา มีปูอะไรลอยออกมานะครับแล้วก็จะมีน้ำแบบเนี่ย เท่จัดเวลาถือประมาณนี้โอ้โห โคตรจะเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นชุดเก่านะน่าจะชุดเก่าแหละนะครับนี่ที่เอากลับมาแจกนะครับแจกฟรีๆเลยนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยโคตรสวย นี่ประมาณนี้เลยสำหรับชุดผู้หญิงนะครับผมอ่ามีทั้งชุดชายแล้วก็ชุดหญิงที่เอามาแจกนะครับแล้วก็จะมี airboard นะครับนี่ airboard นะครับผมโอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยโคตรสวย นะครับแล้วก็จะมีหัวตัวนี้หัวปลาโลมานะครับเป็นหมวกนะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของหัวช้าง นะครับนี่ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเท่นะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนโทเค็นก็ใช้ตามตามรูปนี้เลยตามแบนเนอร์นี้เลยนะครับเริ่มวันที่สี่นะนะครับแล้วก็ภารกิจเก็บโทเค็นก็เริ่มวันที่สี่เหมือนกันนะครับส่วน น้องเป็ดกระเป๋าน้องเป็ดเนี่ยรับได้วันที่ห้านะครับผมคร่าวๆประมาณนี้เลยที่หลุดออกมานะครับสำหรับกิจกรรมวันลอยกระทง นะครับส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับผมนี่นะครับผมอ่ามีหลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีภารกิจ ล่าบอทนะครับบอทซอมบี้นะครับบอทซอมบี้ใน map นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนประมาณสายๆเที่ยงๆเนาะนะครับกว่าจะได้ลงคลิปประมาณเที่ยงๆแหละนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนแล้วก็ จะมีคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปสอนรับชุดนะครับผมบอกเลยว่าสายฟรีเยอะมากพี่แบบลงคลิปรัวๆเลยวันนี้นะครับส่วนภารกิจตรงนี้เนี่ยมันเล่นไม่ยากหรอกนะครับเพียงแค่ไปยิงบอทเฉยๆยิงบอทเอาโทเค็นประมาณนั้นแล้วก็มาแลกของฟรีนั่นเอง นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ตรงไหนเออตรงนี้เปิดการ์ดรับไอเทมเองน่าจะเปิดช่วงสายนะครับนี่น่าจะเปิดช่วงสามโมงสี่โมงนะตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับมันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับนี่นะครับเซิร์ฟไทย <laughs> เซิร์ฟไทยต้องเข้าใจว่าเซิร์ฟไทยนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นี่พี่ถืออยู่ไหม นี่เป็นดาบคาตานะนั่นเองนะครับดาบคาตานะใหม่เลยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยดูดิ โมเดลน่าจะเปลี่ยนใหม่นะดูเดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆนะครับสำหรับดาบคาตานะตัวนี้นะครับผมสำหรับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเติมนะครับไม่ใช่ฟรีนะดาบคาตานะตัวนี้นะครับนี่ดูใกล้ๆนะพี่ขยายให้ดูนี่ มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนหัวมังกรนะครับผมวิ่งรอบอยู่แบบอยู่ตรงดาบเห็นปะสองตัววิ่งรอบนะครับนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับดาบดาบคาตานะเอสอะแต่ว่าดาบคาตานะเอสเป็นสีดำนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหัวมังกรวิ่งรอบเลยดูดินี่ประมาณนี้แล้วก็ตรงตรงปลายด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหัวแบบหัวมังกรหรือหัวหมาป่าวะหมาป่าเนาะนึกว่ามังกรหมาป่าเถอะ นะครับเนี่ยเออหัวหมาป่าโอ้โหไม่ใช่หัวมังกรนะหัวหมาป่านะครับส่วนสีเนี่ยก็จะมีสีทองนะครับแล้วก็เป็นสีเงินเอฟเฟกต์สีแบบสีแดงๆเลือดหมูนะครับผมแล้วก็จะมีสีขาวๆนะครับนี่สวยนะเวลาถือก็จะประมาณนี้ โคตรเท่มันต้องใส่กับไอเนี้ย พี่ต้องใส่กางเกงปีกนกสีขาวถึงจะแบบเข้ากันกับดาบอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่แป๊บนึงน่าจะดูเท่เลยแหละถ้าใส่กับปีกนกเอ้ยถ้าใส่กับเกงปีกนกสีขาวนะ พี่หาก่อนนะอยู่ไหนเอ่ยเกงเยอะเกิน นะครับมาเดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อน นี่ไง เดี๋ยวทีนี้มาถือดาบกันดูจะเป็นไงโอ้โหโคตรเข้ากันนะดูดิเนี่ยมันเข้าแบบมันเข้ากับสีกางเกงไงเวลาเรามองดาบคาตานะเงี้ย มันจะเข้าสีกางเกงมากสวยนะครับผมนี่รอก็ได้เลยเตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับสำหรับดาบคาตานะตัวนี้ไม่ฟรีนะ นะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม top up พี่ลืมอัปเดตเลยนะครับก็คือเติมครบสามเก้าเก้านะครับได้รับในส่วนกระเป๋าตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไงแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกระเป๋าอันนี้ก็ up level เหมือนกันหนึ่ง สอง สามนี่ประมาณนี้เลยนะครับส่วน Free Fire Advance นะครับพี่ก็สอนตั้งแต่เมื่อวานละนะครับสอนวิธีการลงทะเบียนนะครับก็คือจะเปิดให้โดดแล้วก็ดาวอ่าเปิดให้ดาวน์โหลดเล่นวันที่สามเดือนหน้านั่นเองนะครับก็ รอกันได้เลยนะครับสำหรับ Free Fire Advance เป็น อ่าเซิร์ฟทดลองนั่นเองนะครับก่อนเข้าเซิร์ฟจริงนั่นเองก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวในส่วนกิจกรรมสายฟรีหาโทเค็นหายังไงนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ